สวัสดีค่ะ มาฟังเพลงนะคะ สื่อความหมายดีๆ ฉันคนนี้กับเธอคนนั้น ฉันคนนี้กับเธอคนนั้นต่างกันย่อมรู้ดี ทุกคนย่อมมีความฝัน แตกต่างกันไป ความฝันของเธอยังคง ชุ่มฉ่ำรอวันเติบใหญ่ ชีวิตเธอต้องก้าวไป ด้วยหัวใจและสองขาของเธอ อาจจะล้มเป็นร้อยเป็นพันครั้งแต่ไม่เคยคิดที่จะถอย หัวใจนี้ยังรอคอย วันที่แสงนั้นสาดส่องมา แม้นเงามืดดำของใคร จะสาดใส่ให้เราไร้ค่า ชีวิตต้องก้าวไปข้างหน้า ด้วยสองขาของตัวเราเอง ฉันคนนี้กับเธอคนนั้นต่างกันตรงที่มา ระยะเวลาก้าวไปข้างหน้าย่อมแตกต่างกันไป อย่ามัวใช้ความคิดตน ดูถูกความฝันของใคร ภาระบางคนยิ่งใหญ่เขาสละหัวใจเพื่อคนที่รอคอย ฉันคนนี้กับเธอคนนั้นต่างกันย่อมรู้ดี ทุกคนย่อมมีความฝัน แตกต่างกันไป ความฝันของเธอยังคง ชุ่มฉ่ำรอวันเติบใหญ่ ชีวิตเธอต้องก้าวไป ด้วยหัวใจและสองขาของเธอ อาจจะล้มเป็นร้อยเป็นพันครั้งแต่ไม่เคยคิดที่จะถอย หัวใจนี้ยังรอคอย วันที่แสงนั้นสาดส่องมา แม้นเงามืดดำของใคร จะสาดใส่ให้เราไร้ค่า ชีวิตต้องก้าวไปข้างหน้า ด้วยสองขาของตัวเราเอง ฉันคนนี้กับเธอคนนั้นต่างกันตรงที่มา ระยะเวลาก้าวไปข้างหน้าย่อมแตกต่างกันไป อย่ามัวใช้ความคิดตน ดูถูกความฝันของใคร ภาระบางคนยิ่งใหญ่เขาสละหัวใจเพื่อคนที่รอคอย ฉันคนนี้กับเธอคนนั้นต่างกันย่อมรู้ดี ทุกคนย่อมมีความฝัน แตกต่างกันไป ความฝันของเธอยังคง ชุ่มฉ่ำรอวันเติบใหญ่ ชีวิตเธอต้องก้าวไปด้วยหัวใจและสองขาของเธอ อาจจะล้มเป็นร้อยเป็นพันครั้งแต่ไม่เคยคิดที่จะถอย หัวใจนี่ยังรอคอย วันที่แสงนั้นสาดส่องมา แม้นเงามืดดำของใคร จะสาดใส่ให้เราไร้ค่า ชีวิตต้องก้าวไปข้างหน้า ด้วยสองขาของตัวเราเอง ฉันคนนี้กับเธอคนนั้นต่างกันตรงที่มา ระยะเวลาก้าวไปข้างหน้าย่อมแตกต่างกันไป อย่ามัวใช้ความคิดตน ดูถูกความฝันของใคร ภาระบางคนยิ่งใหญ่เขาสละด้วยใจเพื่อคนที่รอคอย เขาสละหัวใจ ยิ่งใหญ่เพื่อใครใครที่รอคอย <laughs>